สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมาโรงบาล ป้าเดือนแพ้อิหยังบุ คันเบิดตัวโลด ก็เลยมาหาหมออยู่โรงบาลกลาง ไกลจากพระราม 6 อยู่เด้โรงบาลกลาง ในทางป้าเดือนมาป่องนี่ล่ะ มาย่างทางพี้ เทื่อหมอเอิ้นสิบ่ได้ยิน อันนี้ขึ้นไปชั้น 2 เนาะค่ะเนาะ โรงบาลกลางขึ้นไปชั้น 2
คุณวรพงษ์ คุณกรพงษ์ ติดต่อเคาน์เตอร์ 5 ครับ
ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนสิเข้าห้องตรวจแล้ว ก็เทื่อเขาเอิ้น ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ